นี่คือการแข่งขันที่แฟนบอลไทยทุกคนต่างตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อกับแมตช์บิ๊กเดย์ระหว่าง บีจีปทุมยูไนเต็ด พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Shopee Cup ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่มันคือการเจอกันของสองทีมยักษ์ใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อนและสถิติที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ใจความที่หลายคนมักมองข้ามก็คือ บีจีปทุมยูไนเต็ดจะรับมือกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างไร เพราะเกมนี้เป็นเพียงนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ที่สนามทรูบีจีสเตเดียมการเจอกันในรอบแรก บีจีปทุมมีผลงานน่าประทับใจกับการชนะกงอันฮานอยจากเวียดนาม สองถึงหนึ่ง ขณะที่บุรีรัมย์เพิ่งทำได้แค่เสมอกับเซลังจากมาเลเซีย หนึ่งถึงหนึ่ง เรื่องน่าสนใจคือสถิติการเจอกันในช่วงหลังระหว่างสองทีมนี้ไม่ค่อยเป็นใจให้กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ เพราะจาก สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมา บีจีปทุมชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเสมอ สี่ นัด และพ่ายแพ้ถึง หก นัด ในขณะที่สถิติด้านการทำประตูกับเสียประตูในช่วง สิบเอ็ด นัดล่าสุด บีจีปทุมยิงได้ เจ็ด ประตู แต่กลับเสียไปถึง สิบเก้า ประตูนับว่า เป็นตัวเลขที่ท้าทายอย่างมากสำหรับทีม ความท้าทายครั้งนี้สำหรับ บีจีปทุมยูไนเต็ดหรือ The Rabbit คือการพลิกสถานการณ์และสร้างจุดเปลี่ยนที่สำคัญหลังจากที่ล่าสุดทีมต้องพบกับความพ่ายแพ้ สอง นัดติดในทุกรายการทั้งเกมแพ้โปฮังสตีลเลอร์ ศูนย์ถึงหนึ่ง ใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกตูและแพ้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ศูนย์ถึงหนึ่ง ในไทยลีกนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องแก้เกมและกลับมาให้ได้ในครั้งนี้ ซึ่งหากย้อนกลับไปดูความสำเร็จครั้งล่าสุดที่ บีจีปทุมชนะบุรีรัมย์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเกมไทยลีกที่บุกชนะ สองถึงหนึ่ง ทว่าครั้งหลังสุดที่เจอกันในถ้วย เอฟ เอ คัพวัน ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับเป็นบุรีรัมย์ที่เหนือกว่าด้วยการถล่มชนะ สามถึงศูนย์ สำหรับแฟนบอลที่ต้องการติดตามนัดสำคัญนี้การถ่ายทอดสดจะเริ่มเวลา สิบเก้า นาฬิกาทางช่อง True Premier Football สาม และ AIS Play โดยแฟนๆ สามารถเลือกชมได้ตามความสะดวกและมั่นใจว่าจะได้รับบรรยากาศการแข่งขันสุดมันอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ในวันเดียวกันยังมีโปรแกรม Shopee Cup นัดอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กันโดยกงอันฮานอยจะพบกับ ดี เอช เซบูเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนเซลางอจะลงสนามเจอกับแทมปิเนสโรเวอร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาทั้งสองคู่นี้ก็จะถ่ายทอดสดผ่านช่อง True Premier Football สาม และ AIS Play เช่นกันเพื่อให้แฟนบอลทุกคนได้ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของฟุตบอลสโมสรระดับอาเซียนอย่างครบถ้วน แล้วคุณล่ะคิดว่า บีจีปทุมยูไนเต็ดจะสามารถพลิกฟอร์มและล้มแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้หรือไม่หรือว่าสถิติการพบกันที่ บีจีปทุมทำได้ไม่ดีจะยังคงเป็นตัวกำหนดผลแพ้ชนะ ถ้าอย่างนั้นอย่าพลาดมาแสดงความคิดเห็นและร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองในคอมเมนต์กันได้เลย เพราะนี่คือแมตช์ที่จะจุดประกายความเดือดและคำถามมากมายให้แฟนบอลได้ถกเถียงกันอย่างสนุกสนาน